อื้อหือ เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ
ทำไมรู้สึกแหลกๆรอบนี้แบบเวลามันเดินช้ามาก
เอาแอมลิสสวัสดี
สวัสดีจ้า
เมื่อเอ้ยลองกดแท็บดูรู้สึกว่าเจอยากด้วยกดแท็บดูตาแดงสองสามคนเลยเนี่ย
เอฟซ่าเหรอจ้า
เออเว้ย
เออ
สงสัยเป็นโรคตาแดงกันทุกคนเลย
เลย มันติดจากเกียวคือ
สนใจเอาดาบไหมจ๊ะ
แป๊บนึง
เออ
เอามาก็ได้ดาบอะ
เอ้ยพี่แก้มข้างล่างอะพี่คอนข้างล่าง กางเกงอยู่ข้างล่างพี่เวลาจะได้ไม่ต้องใส่ให้สาวดูอับอาย
เฮ้ยสวัสดี
เอ๊ะใครวะ
สวัสดีจ้า
เอ็มลิสมีบล็อกไหมต่อไปเลยนี่
มีจ้ามีจ้ามี What the
เอ็มลิสแม่ง <laughs> อิฟแม่งลิส แอมลิส
บอกเลยว่าอะไรพูดอย่างเงี้ยโอกาสที่ต่อบล็อกตัวมีสูงมากเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ้ยเอ้ยติดติดติดเอ้ยติดติดติด โอ้
บอกเลยบอกกูมากลางได้
สวัสดีโอ้ ยโทษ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 
I am the Flash, you know I am the Flash.
ลาดานถึงไม่ได้อะไร
สตาร์ลอดแม่สตาร์ลอดทำไมนายทำแบบนี้กับเรา
ทำไม
โอ้โหสตาร์ลอดโปร
คิมคิม คิมคิม
ฮะ
พี่รอดมาได้ไงวะ
สตาร์ลอดโปร แฮกหนึ่งจ้ะ
พี่รอดมาได้ไงวะ
ใช่หรือเปล่าจ๊ะ
อันนี้ผมก็ไม่ตัดสรู้
แอมลิสอายุเท่าคิมรู้สึก
ผมอายุ80
โอ้โห
อ้วอย่าบอกตายไม่ตายจ้ะ
อากาศกำเริบ
โอ้โหแอมลิสแอมลิสขอของหน่อยแอมลิสอู้แอมลิส
โอ้โหเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็น
เอิ่ม
เอิ่ม เป็นไรวะ
กูล็อก
เฮ้ยน็อกแบ็กจ๋าพี่มาแล้วจ้า
ทำเสียงได้ยองมากเลย
โอ
ไอ้เหี้ย้
ยใครวะ
หนีก่อนหนีก่อนหนีไปก่อน เฮ้ยขอบคุณที่ช่วยยิง ล่วงตาย
เฮ้ยใครวะ
<laughs> มันล่วงตายเองอะคิมเว้ย
อีปิก
อันนี้ใคร อันนี้ใครครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยแอมลิสยังรอดเหรอเมื่อกี้นึกว่าแอมลิสตายไปแล้วเนี่ย
คนอย่างกับผมนั่นเหรอ
เออมึงอะตายบ่อย
<laughs>
โอ้เจเจชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กด
จีจีไหน
subscribe นะผมบาย
ฮะ